เอกสารแนะแนวทางที่ ยี่สิบหก ค่ะ เอกสารนี้ก็จะเข้าสู่เรื่องของเมทริกซ์ผกผันหรือก็คือ inverse of matrix นั่นเองนะคะ ที่มีมิติ n คูณ n โดยในที่นี้ค่ะ ที่เราจะเรียนกันก็คือเมื่อมิติของเขานะคะ จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ สอง ค่ะ จากสมบัติของ adjoint ค่ะ ที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ จากครั้งที่แล้วจากเอกสารแนะแนวทางที่ ยี่สิบห้า และเราก็ได้ทำการพิสูจน์ไปแล้ว หนูลองลองพิจารณาในตัวอย่างที่ สี่สิบ นะคะ จากเอกสารแนะแนวทางที่ ยี่สิบห้า เราจะพบว่าทั้ง สาม ตัวนี้ค่ะ จะมีค่าเท่ากัน ใช่ไหมคะ มาลองดูค่ะ จากสมบัตินี้นะคะ คุณครูแอบไฮไลท์นิดนึงเนอะ อ่ะ มาดูตามประโยคนี้นะคะ ที่คุณครูไฮไลท์สีเขียว จากที่เราทราบว่า adjoint ของ A ค่ะ ถ้าเราเอามาคูณกับ เมทริกซ์ A จะมีค่าเท่ากับ determinant ของ เมทริกซ์ A คูณกับใครคะ คูณกับเมทริกซ์เอกลักษณ์ มาลองดูนะคะ A ค่ะ ถ้าเราใช้เรื่องสมบัติการเท่ากันนะคะ นำมาอีกฝั่งหนึ่งเขาจะกลายเป็น A inverse เนื่องจาก A อยู่ข้างหลัง ดังนั้นพอออกไปก็จะเอาไปข้างหลังถูกต้องไหมคะ เราก็จะทำให้ฝั่งซ้ายของสมการค่ะ เหลือเพียงแค่ adjoint A เท่านั้น ฝั่งขวาค่ะ เดิมเรามี det ของ A ค่ะ คูณ identity และเราก็มี A inverse อีกหนึ่งตัวจากการที่เราใช้สมบัติการเท่ากันใช่ไหมคะ A นำมาอีกข้างหนึ่งจะกลายเป็น A inverse ต่อไปค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คูณกับเอกลักษณ์ค่าที่ได้จะได้ตัวที่นำมาคูณ ดังนั้น I คูณกับ A inverse เราก็จะได้เท่ากับ A inverse จึงทำให้เราเหลือสมการเพียงแค่ adjoint ของ A ค่ะ จะเท่ากับ determinant ของ A คูณกับ A inverse ทันไหมคะ ต่อไปค่ะ determinant ของ A ค่ะ ถ้านำมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เขาคูณอยู่เราก็นำไปหาร หรือเขียนอีกรูปหนึ่งได้ก็คือเศษหนึ่งส่วน det A นั่นเอง ใช่ไหมคะ กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษ กลายเป็นเศษหนึ่งส่วน det A ค่ะ คูณกับ adjoint A มีค่าเท่ากับ inverse นั่นเอง เราก็จึงได้กลายมาเป็นสูตรนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ได้เท่ากันเลย อันนี้คือที่มาของการหา A inverse นะคะ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน det A คูณกับ adjoint A นั่นเอง ทางนี้ทางนั้นค่ะ determinant ของ A นะคะ det A จะต้องห้ามเป็นศูนย์ เพราะเมื่อใดก็ตามค่ะ ส่วนเป็นศูนย์จะตอบว่ามันไม่มีคู่ มันหาค่าไม่ได้นะคะ เขาจะเป็นเมทริกซ์เอกฐานหรือที่เรียกว่า singular matrix นั่นเอง และอีกตัวหนึ่งค่ะที่น่าจดจำนะคะ ก็คือถ้าเรารู้ adjoint A ใช่ไหมคะ และเราหา det ค่ะ ค่าที่ได้จะมีค่าเท่ากับการที่เราหา det ของตัวนั้น แล้วยกกำลังด้วยมิติลบหนึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ลองจำนะคะ เผื่อไปเจอที่ไหนจะได้ร่นระยะเวลาในการคิดนะคะ ว่าเฮ้ย det ของ adjoint A มีค่าเท่าไหร่ เราก็หา det ของ A เลย แล้วก็ยกกำลังด้วยมิติที่ลบออกจากหนึ่งนะ มาลองดูนะคะ ในตัวอย่างที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ข้อ ให้เราค่ะลองหา A inverse นะคะ จากทฤษฎีที่ว่าเศษหนึ่งส่วน det คูณ adjoint A มาลองหาพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อนี้ค่ะ โจทย์กำหนดมาให้เป็นมิติ สองคูณสอง การที่จะหา inverse ได้เราบอกว่าเศษหนึ่งส่วน det คูณ adjoint ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ เรามาเริ่มหา det ก่อนดีกว่าเลย จะได้รู้เลยว่าข้อนี้เขามี inverse ไหมนะคะ โดยการหา det ค่ะ det เกิดจากอะไรเอ่ย เกิดจากคูณลงค่ะ ซึ่งก็คือลบห้าค่ะ คูณขึ้นค่ะ คืออะไรคะ คือหก เรามีคูณลงคือลบห้า คูณขึ้นคือหก เราก็นำเขามาลบกันนะคะ มีคำตอบเท่ากับลบสิบเอ็ด นั่นหมายความว่าข้อนี้ค่ะ det หาค่าได้ จึงมี inverse ใช่ไหมคะ เป็น non singular matrix เนอะ ก่อนที่จะไป adjoint ค่ะ เราได้ det แล้วนะ ต่อไปเราต้องหา adjoint ใช่ป่ะ ก่อนจะหา adjoint แสดงว่าเราต้องรู้ cofactor จะรู้ cofactor ได้เราต้องรู้ minor ดังนั้นเริ่มต้นจากการหา minor ค่ะ minor ค่ะ เริ่มต้นด้วยการหาตัวนี้ค่ะ ตำแหน่งหนึ่ง หนึ่ง ก็เกิดจากการตัดแถวที่หนึ่งกับตัดหลักที่หนึ่ง จึงเหลือเพียงแค่ลบห้าเพียงแค่ตัวเดียว เราก็นำมาใส่เลย ต่อไปค่ะ ตำแหน่งหนึ่ง สอง ค่ะ เกิดจากการตัดแถวที่หนึ่ง หลักที่สอง เหลือตัวเดียวค่ะ คือสอง ก็นำมาใส่เลยนะคะ ตำแหน่งสอง หนึ่ง แถวที่สอง หลักที่หนึ่ง ดังนั้นเหลือเพียงแค่ตัวเดียวค่ะ คือสามค่ะ และสุดท้ายค่ะ ตำแหน่งสอง สอง ค่ะ ตัดแถวที่สอง ตัดหลักที่สอง เหลือเพียงเพียงแค่ตัวเดียวคือหนึ่ง ก็นำมาใส่เลย เราได้ minor เป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ มาหา cofactor cofactor หายังไงจำได้ไหมคะ cofactor ค่ะ ก็คือตัวไหนบ้าง สองตัวนี้ค่ะ ใช่ไหมคะ สองตัวนี้ค่ะ ที่เครื่องหมายจะต้องตรงข้าม ดังนั้นลบห้ากับหนึ่งเราก็เขียนเหมือนเดิมค่ะ ลบห้ากับหนึ่งเราเขียนเหมือนเดิมก่อนเลย ส่วนสองกับสามค่ะ เครื่องหมายจะต้องตรงข้ามใช่ไหมคะ จากสองเป็นลบสอง จากสามเป็นลบสาม ก็จะได้ดังนี้ค่ะ เราก็จะได้ cofactor เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็มาหา adjoint คุณครูขยับขึ้นนะคะ เราจะมาหา adjoint ค่ะ adjoint เกิดจากอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก จำได้ไหมคะ เกิดจากเอา cofactor มา transpose ค่ะ transpose ก็คือการกลับแถวเป็นหลักกลับหลักเป็นแถวดังนั้นค่ะ แถวที่หนึ่งก็จะมาเปลี่ยนเป็นหลักที่หนึ่ง เราก็จะได้ว่าหลักที่หนึ่งคือลบห้ากับลบสอง ส่วนแถวที่สองค่ะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นหลักที่สอง ก็คือลบสามกับหนึ่ง ดังนี้นะคะ เป็นยังไงคะ ได้ adjoint แล้ว ดังนั้นค่ะ เราก็สรุปได้ทันทีเลยว่า inverse ค่ะ ก็คือเศษหนึ่งส่วน det det เท่าไหร่คะ จำได้ไหม เพิ่งทำไปเมื่อสักครู่ det ก็คือลบสิบเอ็ดค่ะ ดังนั้นคุณครูเขียนสิบเอ็ด แล้วก็เอ๊ะ แล้วลบ แทนที่คุณครูจะเขียนลบข้างล่าง เนื่องจากว่าบวกหารกับลบคำตอบจึงติดลบใช่ไหม คุณครูทำทีเดียวนะคะ คุณครูจะเขียนลบไว้ที่ด้านหน้า ดังนั้นแทนที่เราจะเขียนว่าเศษหนึ่งส่วนลบสิบเอ็ดค่ะ หรือเขาก็คือลบเศษหนึ่งส่วนสิบเอ็ดนั่นเอง เศษหนึ่งส่วนกับ det คูณกับใครคะ คูณกับ adjoint ค่ะ ดังนั้นเราก็ลาก adjoint ลงมาคูณเลย เพียงแค่นี้ค่ะ เราก็จะเสร็จสิ้นในเรื่องของ inverse ที่มีมิติสองคูณสองค่ะ ในข้อที่สอง นักเรียนลองทำเองนะคะ ลักษณะใกล้เคียงกันเลย เราเคยฝึกทำแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการหา minor การหา cofactor การหา adjoint หรือแม้แต่กระทั่งการหา det นะคะ เราเพียงแค่จะหา inverse ได้ก็คือเราก็นำ det ค่ะ มาอยู่ในรูปของเศษหนึ่งส่วน det แล้วก็คูณด้วย adjoint เท่านั้นเอง ข้อที่สองด้านข้างนะคะ นักเรียนลองทำเองนะคะ เราลองไปดูข้อที่สามกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อนี้ค่ะ โจทย์กำหนดมาให้ว่าเป็นเมทริกซ์มิติสามคูณสาม ดังนั้นก่อนอื่นเลยเราเรามาตรวจสอบนะคะว่าเขามี inverse ไหม โดยการหา det ค่ะ นำหลักที่หนึ่งกับหลักที่สองค่ะ มาทำการเขียนซ้ำเนอะ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ และเราก็ดำเนินการคูณลงค่ะ ในที่นี้ก็จะมีคูณลงนะคะ หนึ่งคูณสามคูณลบหนึ่งได้ลบสามค่ะ คูณลงถัดไปค่ะ ได้เท่ากับสอง และคูณลงถัดไปค่ะ ได้เท่ากับ ลบหกค่ะ คูณลงเสร็จทำอะไรต่อ คูณขึ้นเนอะ คูณขึ้นค่ะ ได้ลบหกนะคะ ได้ลบหก แล้วก็ได้หนึ่ง ดังนั้นการที่เราจะหา det ค่ะ เราก็จะมีคูณลงคือลบสามบวกสอง แล้วก็ลบหกใช่ไหมคะ ลบสามบวกสอง แล้วก็ลบหก แล้วคูณขึ้นล่ะคะ เรามีลบหก ลบหก แล้วก็หนึ่ง นำเขามาลบใช่ไหมคะ ก็คือเป็นลบของลบหกค่ะ ลบของลบหก แล้วก็ลบกับหนึ่ง ทำให้เรานะคะ บวกลบคูณหารติ๊กตอกติ๊กตอกรวมกันได้เท่าไหร่คะ รวมกันได้เท่ากับสี่ค่ะ เมื่อ det ไม่เท่ากับศูนย์ ดังนั้นข้อนี้ค่ะ เป็น เป็น non singular matrix นะคะ เราสามารถที่จะหา inverse ได้ เราก็เริ่มด้วยการหาอะไรก่อนเลย minor ค่ะ minor ก็จะมีมิติสามคูณสามนะคะ เริ่มต้นด้วยตำแหน่งแรกค่ะ ตำแหน่ง นี้นะคะ ตำแหน่งหนึ่ง หนึ่ง ก็คือตัดแถวที่หนึ่ง ตัดหลักที่หนึ่ง และเราก็ดำเนินการหา det เลยค่ะ ดำเนินการหา det จากตัวที่เหลือนะคะอ่ะให้นักเรียนกด stop สักครู่นะคะ และเดี๋ยวลองลองมา play ดูกันค่ะว่า เฮ้ย minor ที่เราคิดนะคะ ตรงกับที่คุณครูจะเฉลยต่อไปนี้หรือไม่นะคะ แทนแทน ตรงไหมคะ ลองเช็คเลยนะคะ ทั้ง เก้า ตำแหน่งค่ะลูก น่าจะตรงเนอะ เพราะว่าเราฝึกทำมานานแล้ว พอได้ minor เสร็จเราไปหาอะไรต่อเอ่ย คุณครูขยับขึ้นเนอะ ได้ minor เสร็จต่อไปเราก็หา cofactor ค่ะ cofactor หายังไงคะ ก็คือตำแหน่งนี้ค่ะลูก ตำแหน่งนี้นะคะ ทั้งหมด สี่ ตำแหน่งเครื่องหมายจะต้องเป็นอะไรเอ่ย เครื่องหมายจะต้องเป็นตรงข้ามใช่ไหมคะ หนึ่ง เจ็ด ลบ สี่ ศูนย์ ดังนั้นถ้าเป็นเครื่องหมายตรงข้ามจะได้เท่าไหร่บ้างคะ เราจะได้กลายเป็นลบหนึ่งค่ะ ลบเจ็ด สี่ แล้วก็ศูนย์ แล้วตำแหน่งอื่นๆล่ะคะ ตำแหน่งอื่นๆเกิดอะไรขึ้น ตำแหน่งอื่นๆค่ะ เราก็นำข้างบนเนี้ยมาเขียนเลยนะคะ เห็นเลขอะไรเอามาเขียนเลย เครื่องหมายจะเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้กลายเป็นดังนี้ค่ะ ตัวสีน้ำเงินเหมือนกับ minor ส่วนตัวสีแดงเครื่องหมายจะตรงข้ามนะ พอเราได้ cofactor เสร็จทำยังไงต่อคะ หา adjoint ค่ะ adjoint ก็คือเกิดจากการสลับหลักเป็นแถวสลับแถวเป็นหลัก ดังนั้นแถวแรกค่ะ สาม ลบหนึ่ง ศูนย์ เราก็จะสลับมาเป็นหลักแรกค่ะ สาม ลบหนึ่ง ศูนย์ ต่อไปค่ะ แถวที่สองค่ะ เราก็จะสลับมาเป็นหลักที่สอง ได้ดังนี้นะคะ และสุดท้ายค่ะ แถวที่สาม ก็จะมาเป็นหลักที่สามค่ะ เป็นยังไงคะ adjoint ไม่ยากเนอะ เราได้ det แล้วคือ สี่ เราได้ adjoint แล้วต่อไปค่ะ ก็ไม่เป็นการยากเลยที่เราจะหา inverse นะคะ inverse ก็คือเศษหนึ่งส่วน det ก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ แล้วก็คูณกับใครคะ คูณกับ adjoint ค่ะ ก็นำ adjoint ลงมาเขียนได้เลยค่ะ แค่นี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการทำในข้อที่สามแล้ว มีคนถามว่าอาจารย์ขา เศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ หนูกระจายเข้านะ คูณเข้าทุกตัวได้ไหม ได้ค่ะ แต่มันจะมีตัวเนี้ยค่ะ สี่ตำแหน่งเนี้ยมันจะเป็นเศษส่วน เขาสามารถตัดได้สามตำแหน่งก็จริง แต่อีกสี่ตำแหน่งค่ะ เขาเป็นเศษส่วนค่ะ เขาตัดไม่ได้ ถามว่าจะคูณเข้าผิดไหม ไม่ผิด แต่เราจะตอบในรูปของเศษส่วน แล้วเดี๋ยวดูเนี่ย ถ้าสมมุติว่าบางข้อที่ต้องนำไปคิดแบบคิดต่อ คิดต่อยอดนะคะ มันอาจจะมองดูยากนิดนึงนะคะ เราจะค้างไว้แค่นี้ผิดไหม ไม่ผิดนะคะ แล้วก็ในตัวอย่างนี้ยังเหลือข้อที่สี่อีกหนึ่งข้อค่ะ คุณครูอยากให้เราลองลองฝึกคิดเองด้วยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีค่ะ